ความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมั่นคงมีจิตมั่นคงในเบื้องแรกก็ว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเอาแค่เบื้องต้นนะ เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์แน่นอน เรามีศีลบริสุทธิ์เรามีพระนิพพานเป็นที่ไป นี่เบื้องต้น อันดับที่สอง เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายชีวิตนี้ไม่ทรงตัว เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ เรามีความมั่นคงในศีลมีพระนิพพานเป็นที่ไป พยายามกำจัดโลภะความโลภคือบรรเทาให้คลายตัวลงไปมากด้วยจาคานุสติกรรมฐาน พยายามกำจัดราคะคือความรักในระหว่างเพศคือของสวยงาม ด้วยกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานสิบอย่าง พยายามบรรเทาความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว แล้วก็บรรเทาความหลงคิดวิคิดว่าคิดว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดี ของบุคคลอื่นก็ดีของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ตาม มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีการจีรังยั่งยืนไม่มีการทรงตัว คลายความติดติดในมันและก็ตัดความต้องการในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกต้องการพระนิพพานอย่างเดียว นี่ความมั่นคงต่อไปอีกใกล้ถึงที่สุดก็คือตัดกามฉันทะ คือความพอใจในความสวยสดงดงามทุกอย่าง ก็ไม่เกิดความรู้สึกในจิตด้วยกายคตานุสติกับสุภกรรมฐานบวกสักกายทิฏฐิ เห็นว่ามันไม่ดีมันเน่ามันเปื่อยมันพัง ถ้าภาวะทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ต้องการมันเลย เห็นอะไรก็ตามไม่มีการอยากได้ไม่เกิดความรัก แล้วก็ตัดโทสะคือปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่บวกกายคตานุสติ ขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่พอใจไม่ได้เป็นคุณมันเป็นแต่โทษ เป็นไฟเผาผลาญตามล้างผลาญจิตใจให้มีอารมณ์วุ่นวายและมีความเป็นทุกข์ หาความสุขไม่ได้โยนทิ้งไปเลย หมด ความรักในระหว่างเพศความสวยสดงดงามไม่มี เรื่องเกียรติเหมือนกับสุนัขเน่าที่เราต้องแบก เห็นความไม่พอใจมันไฟขึ้นมาโฉมสมใจเป็นเหตุให้เราร้อน หลังจากนั้นความดีถึงที่สุด ตัดรูปราคะและอรูปราคะไม่หลงในรูป ในรูปฌานและอรูปฌาน ตัดมานะความ